กล้าเปล่าทูกล้าเปล่า เดี๋ยวเจอแมวตบเหรอ ไม่เอาอย่ากัดกันเพื่อนกันนะ เจ้าเหมียวเป็นเพื่อนกัน แมวเขาไม่กลัวนะปลาทู เราชอบแย่นะเราชอบแย่ ชอบแย่แมวนะโดนโดนแมวตบมาหลายครั้งแล้ว เป็นเพื่อนกันนะอย่าอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะเป็นเพื่อนกัน เจ้าปลาทูขี้เล่นชอบเล่นชอบแย่แมว ดูเดี๋ยวก็โดนแมวตบหรอกเดี๋ยวโดนแมวตบหรอก ไม่เอาไม่เอาเออเล่นเขาเฉยอย่าอย่ากัด ไม่กัดไม่ทะเลาะกันนะเล่นเขาเฉย เดี๋ยวโดนแมวตบนะ ไปกลับบ้านแล้วกลับบ้าน ไม่ไปแมวไปนู่นแล้วแมวไปนู่นแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้ว เล่นกันดีๆอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันนะเล่นกันแมวไปแล้วไปกลับบ้านแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน ไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้วแมวไป กลับบ้าน ไปกลับบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน นอนนอนนอนเออ ได้เวลา ชอบชอบปลาทู ไปกับรถส่งของเนี่ยชอบ